เหรอ โอเคนะครับต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ครับ นี่ก็อยู่กับ บ้านนะครับบ้านของผมเองนะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะนี่ก็คือภายในบ้านนะครับก็เป็นบ้านแบบ ทรงเก่าๆนะเสือน้ำมันกากๆใกล้ๆจะพังแล้วแล้วก็เตียงนะครับเตียง กากๆผ้าขาดๆนะครับหมอนข้องหมอนข้างแล้วก็ที่นอนของผมตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นเลย นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ก็คือบริเวณบ้านของผมนะคือผมไม่เคยได้เปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้เห็นใช่ไหมวันนี้ก็เลยมาเปิดเผยให้ดูแล้วก็เจ้าพัดลม หน้าโง่ๆหนึ่งอันนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะก็มีตู้เย็นนะครับกากๆอันนึงแล้วก็ เครื่องเสียงที่พังไปแล้วนะครับแล้วก็เพทูแล้วก็พัดลมนะ นี่คือภายในบ้านเลยนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีทีวีมีอะไรมากแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือ ตัว Pocket Wi-Fi นะที่ผมใช้อยู่แต่ว่าสัญญาณมันอ่อนนะไม่ค่อยแรงมากเน็ตก็หมดด้วย speed หมดแล้วก็เจ้า เพทูกากาเครื่องนึงที่พังไปแล้วแล้วก็แผ่นเกมนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะก็วันนี้ก็มาแค่ มาเอาให้ดูเฉยๆนะวันนี้คือวันสบายๆนะครับของ chalard TV แล้วก็ทางนี้ก็จะมี พวก ซีดี แผ่นเกมนะครับของ Play 2ก็ไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นสนานแล้วเครื่องก็เจ๊งแล้วแล้วก็หนังสือเกมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยซื้อมาเนี่ยก็หลายหมดไปหลายตังค์นะ หมดนี่เลยเนี่ยทางกอง นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วนอกนั้นนะก็ พังเกือบหมดนะก็ยังไม่มี ใครจะซื้อใหม่ก็ขี้เกียจซื้ออ่ะพูดง่ายๆนะก็บ้านโทรมๆนะครับก็ตอนนี้ก็ เก็บตังค์ทำ เพิ่มเติมนะกะว่าจะทำแล้วก็เจ้าพัดลมที่อยู่ตรงนี้ของผมด้วยนะ นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้ว นะ ก็นี่แหละครับคือชีวิตบ้านๆของ chalard TV นะครับก็ชีวิต สบายๆนะอยู่กันแบบครอบครัวได้หลายคนเลยตรงนี้ ก็เอาไว้จอดรถนะครับตรงนี้จอดรถแล้วก็ ตอนนี้เคยมีโต๊ะเก่าๆอยู่นะตรงนี้เคยมีโต๊ะที่ผมเคยนั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้ สมัยก่อนนะ แล้วก็ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะกับความทรงจำในบ้านหลังนี้นะก็เต็มหมดเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากละโอเคนะครับสำหรับ วันสบายๆของ chalard TV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับถ้าใครชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ จากการท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย